สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนพระใหม่กันทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำพระใหม่น่าจับจอง จะเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ขอค่าเข้าชมคนละ 1 ไลค์ และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน พร้อมแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนพระใหม่กันทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวท้าวเวสสุวรรณกันครับ ใครที่สายท้าวเวสสุวรรณไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้นะฮะ กล่องสีน้ำเงินสวยๆ สกรีนด้วยสีรุ้งแบบนี้นะฮะ สวยงามจริงๆ นะ ท้าวเวสสุวรรณบูชาแล้วดียังไงนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจนะฮะ บอกเลยว่าผีกลัวนะฮะ หรือว่าคนที่กลัวผีนะ แนะนำเลยว่าให้พี่ๆ นะฮะ ควรจะห้อยท้าวเวสสุวรรณไว้นะ บางท่านบางคนไม่ได้กลัวผี แต่ทำไมถึงห้อยท้าวเวสสุวรรณ เพราะว่าอีกหนึ่งนะฮะ อีกหนึ่งอย่างที่ท่านเด่นนั่นก็คือสายโภคทรัพย์นะ ท่านเป็นเจ้าแห่งทรัพย์นะ เป็นเจ้าแห่งทรัพย์ บันดาลทรัพย์ บันดาลโชคให้กับผู้ที่ศรัทธา ผู้ที่นับถือท่านนะฮะ พ่อปู่ พ่อปู่นะฮะ พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณโณ นี่นะ การบูชาท่านก็มีทั้งคาถานะ มีทั้งถ้าบนบานศาลกล่าวก็แก้บนด้วยดอกไม้นะฮะ นั่นก็คือดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบแดงนะฮะ สามารถเอาไปแก้บนท่านได้นะ หรือจะบนที่บ้านเราก็ได้นะฮะ ใครที่มี ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ เป็นรูปหล่อนะฮะ สามารถใช้แทนกันได้หมดเลยนะครับ นี่ หรือถ้าที่วัดไหนมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ พี่ก็ไปขอที่นั่นได้เลยนะ มีเด่นๆ อยู่หลายหลายที่นะ นี่คือท้าวเวสสุวรรณนะ รวมถึงแคล้วคลาดปลอดภัยนะ แคล้วคลาดปลอดภัย หรือว่าจวนตัวจริงๆ นะฮะ จะมีคาถาที่แบบสั้น สั้นๆ เลยนะฮะ เรียกท่านมาช่วยนะเรียกท่านมาช่วยนะฮะเอาแบบสั้นๆเลยนะเวสภูสะแค่นั้นพอนะฮะแค่นั้นพอนะแต่ถ้าท่านมีเวลานะมีเวลาที่จะนั่งสวดมนต์นะก็มีคาถา บทยาวนะฮะคาถาบทยาวของท้าวเวสสุวรรณนะเดี๋ยวยังไงผมจะมีมาให้อีกทีนะครับเรามาดูกันนะนี่นะกล่องเป็นสีน้ำเงินนะ ท้าวเวสสุวรรณแม่ต๋ำนะแม่ต๋ำนี่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่3แล้วนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่3แล้วถ้าไม่สวยจริงไม่เด็ดจริงไม่สร้างมาถึง3รุ่นนะฮะเหรียญได้รับความนิยมทุกรุ่นเดี๋ยวพี่ นี่นะด้านหลังจะสกรีนคำว่าไม้มงคลนะฮะการันตีคุณภาพนะซีลนะส่วนกล่องเป็นสีน้ำเงินเข้มนะสกรีนข้างหน้าเป็นรูปเหรียญนะเป็นรูปเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้นะฮะรุ่นแม่ต๋ำ3นะนี่ วัดแม่ต๋ำ อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายอันนี้เหนือสุด <laughs> ท้าวเวสสายเหนือฮะ นี่นะครับนะเรามีวันนี้เรามีมาให้พี่ๆ ชมกันอยู่4องค์นะฮะ4องค์4ลุ้นผมก็ยังไม่รู้นะว่าข้างในจะเป็นเนื้ออะไรได้ลุ้นพร้อมๆกับพี่ๆนะฮะมาถึงองค์แรกกันก่อนเลยองค์แรกกันก่อนเลยนะฮะ ขอให้ได้เนื้อเงินฮะขอให้ได้เนื้อเงิน องค์แรกนะองค์แรก เป็นโอ้โหทองมาแล้วพี่โอ้โหสวยแน่นอนสวยแน่นอนทองอลามเลยลงยาเขียวลงยาเขียวเหนียวซับฮะโอ้โหนี่ เจ้านี้แน่เขาทำสวยจริงๆนะฮะบอกแม้แต่เนื้อนะฮะนี่ติดสติกเกอร์มาเลย สำหรับแม่ต๋ำ3นะนี่คือรายการที่23เนื้อสัตตะโลหะลงยาเขียว อุ้ยนี่ นะฮะดูความสวยงาม ละเอียดสุดๆนะฮะด้านหลังเป็นแบบนี้นะฮะก็จะเป็นศิลปะทางเหนือนะฮะเป็นศิลปะทางเหนือนะจะมีเลขโค้ดอยู่ด้านบน นี่นะฮะ นี่จะมีเลขโค้ดอยู่ด้านบนนี้นะ จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่อักขระยันต์ก็จะเป็น แบบ ทางเหนือ นะตัวหนังสือนะเป็นฟอนต์แบบทางเหนือเลยนะเขียนว่าวัดแม่ต๋ำนะอันนี้ไม่ใช่อักขระยันต์นะเป็นชื่อวัดนะฮะเป็นชื่อวัดนะ วัดแม่ต๋ำนะส่วนตัวเลขก็จะใช้ฟอนต์นะใช้ฟอนต์เป็นแบบ ศิลปะทางเหนือเช่นกันนะ2564นี่ครับ2564นี่คือองค์แรกนะนี่คือองค์แรกที่เอามาให้ชมกันในค่ำคืนนี้ถือว่าสวยมากๆนะฮะถือว่าสวยมากๆลุ้นเนื้อทองคำด้วยนะฮะรุ่นไหนที่ลุ้นเนื้อทองคำนะ เนื้อไหนก็จะมีสติกเกอร์นะแบบนี้แจ้งไว้ว่า เอาเลขไป ตรวจนะท้ายรางวัลที่1นะท้ายรางวัลที่1นี่นะครับ เรียบร้อยองค์แรกโชว์กันเรียบร้อยนะฮะ มาถึงองค์ที่2นะองค์ที่2อันนี้ไม่ได้ใบเลขอะไรให้นะครับเป็น เลขที่เขาติดนะ100องค์นะ100องค์ เอาละครับมาถึงองค์ที่2องค์ที่2ของเราจะเป็นเนื้อโอ้โหนี่ไงฮะลุ้นทองคำนะโอ้โหนี่ไม่ลุ้นยังสวยขนาดนี้นะไม่ลุ้นก็ได้สวยขนาดนี้นี่โอ้โหดู เนี่ยเขาจะบอกเป็นรายการที่30นะฮะเนื้อทองทิพย์ลงยาแดง หมายเลขประจำองค์พระลุ้นรับเนื้อทองคำรายการที่1นะเขาจะมี7รายการนะ7รายการนะ ในรายการลุ้นโชคงวดวันที่16มิถุนายนนะผ่านมาเรียบร้อยนะผ่านมาเรียบร้อยก็ สามารถย้อนหลังได้นะย้อนหลังได้นะ2564นี่นะฮะ262ฮะ262ฮะ โอ้ยนี่มันเลข เฮ้ยนี่มันเลข ทะเบียนรถผมเลยนะฮะโอ้ยโชคดีมากฮะโชคดีมากๆขออนุญาตนะพี่นะผมขออนุญาตเอาองค์พระออกมาให้กับพี่ๆดูกันก่อนเลย โอ้โหองค์นี้ยังไงก็ต้องเลี่ยมห้อยคอนะฮะห้อยคอ หรือไม่ก็เอาเก็บไว้ในรถนะฮะ นี่ สวยอย่างนี้เลยพี่ นะฮะมองมุมไหนก็สวยฮะนี่ เป็นเนื้อที่เอาลุ้นทองคำนะฮะลุ้นทองคำยังสวยขนาดนี้ โอ้แล้วเนื้อเงินจะขนาดไหน เห็นนะทองทิพย์ลงยาแดง นะรันเลขรันนัมเบอร์ด้านบนนะครับ ลงยาฉ่ำมากๆรัศมีสีเขียว นะฮะท้าวเวสสุวรรณถือกระบองนะฮะแล้วก็ย่อเข่านะเป็นพิมพ์ที่เน้นด้านโภคทรัพย์นะ ชักนำโชคลาภมาให้กับ พี่ๆนะแล้วก็ใครที่มีอยู่แล้วก็จะมียิ่งขึ้นไปนะครับ ในหูห่วงก็จะมีโค้ดอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ลงยาให้ด้วยนะในหูห่วงนี่ยังลงยาให้ด้วยนะครับโอ้โห เอาแล้วองค์นี้สวยมากนะฮะ ลงยาแดงถูกใจมากเลยถูกใจมากๆอ่ะมาต่อกันเลยนะฮะได้ลุ้นหวยด้วยไม่แน่ใจว่าออกกันนี้หรือเปล่า ผมจะออก116ป่ะ 16 17อะไรสักอย่างอ่ะมาฮะ มาอีกองค์หนึ่งองค์ที่3องค์ที่3นะมารุ้นกันว่าเราจะได้รายการที่เท่าไหร่ฮะองค์ที่3เป็นโอ้โหเหนือเข้มมากเข้มมากสวยๆแน่นอนโอ้โหดูเข้มขลังที่สุดนะดูเข้มขลังที่สุดรายการนี้เป็นรายการที่20ฮะ เป็นรายการโอ้โหเห็นชัดมากนะ เนื้อชนวนลงยาสีเหลืองนะเนื้อชนวนลงยาสีเหลืองฮะ รัศมีแดงโบขาวอูสีตัดกันสวยงามมากๆนี่นะครับเนื้อสีก็จะเข้มหน่อยเนื้อชนวนสีก็จะเข้มๆนะก็ตัดกับสีอ่อนเนาะสีอ่อนสีเหลืองสีขาวสีแดงเนี่ยตัดกันดีนะเขาแมทสีได้สวยงามจริงๆนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะด้านหลังเป็นแบบนี้ เอาละ นี่คือองค์ที่3ครับองค์ที่3นะฮะลุ้นเนื้อเงินกันต่อนะองค์สุดท้ายองค์สุดท้ายอู้สวยทุกองค์สวยทุกองค์จริงๆนะ โอ้องค์นี้คงไม่ขายนะองค์ลงยาแดงนะเพราะว่าเป็นเลขทะเบียนรถผมด้วย ก็ เก็บไว้ก่อน <laughs> เก็บไว้ก่อนนะครับ มาถึงองค์ต่อไปฮะองค์สุดท้ายองค์ที่4ของคืนนี้นะมาแล้วมาแล้วเป็น วิรายการที่45เนื้อทองแดงลงยาชมพูสำหรับคนเกิดวันอังคารเลยนะก็จะมีสีนะฮะมีสี เกี่ยวกับวันนะสีเหลืองวันจันทร์นี่ไงฮะสีแดงวันอาทิตย์นะแล้วก็สีเขียวนี่สีชมพูนะฮะสีชมพูเป็นแบบนี้ โอ้ยสีหวานหวานนะ ด้านบนนะฮะโบสีดำรัศมีแดงนะบอกแล้วว่าเขาแมทสีกันสุดๆนะนี่ทองแดงนะทองแดงพิงโกเลยนะพี่นะทองแดงพิงโกเลข2หลักด้วยสวยๆแบบนี้นะ เอาแล้วเรียบร้อยนะสำหรับ4องค์4องค์ในค่ำคืนนี้ นี่นะครับความสวยงามนะพี่ๆท่านไหนชอบนะผมคนหนึ่งที่เก็บสะสมนะเก็บสะสม ท้าวเวสสุวรรณนะเพราะผมชอบงานศิลปะที่ เขาได้รังสรรค์ลงไปในเหรียญนะลงไปในเหรียญเดี๋ยวจะมารีวิวให้กับพี่เรื่อยๆนะฮะสำหรับสายท้าวเวสสุวรรณหรือถ้าใครสนใจนะฮะก็ติดต่อเพจ Facebook เรามาได้นะฮะก็เห็นกันที่หน้าจออยู่แล้วนะครับแล้วก็หรือไม่ก็โทรมาก็ได้นะครับยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะ สำหรับวันนี้นะก็คงเรียบร้อยแล้วสำหรับการรีวิวท้าวเวสสุวรรณนะ วัดแม่ต๋ำรุ่นที่3นะจากเชียงรายนะสวยไม่น้อยหน้ากว่าที่ไหนนะทำมาแล้ว3รุ่นได้รับความนิยมทั้ง3รุ่นนะ ก็วันนี้คงต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่าน ไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปต่อๆไปของเรานะครับวันนี้ สวัสดีครับ